แก้ไห่ผมแนคับพี่นัท ห่าลังเทียได้ใส่โส่งขายาวเตะฟุตบอลกับหมู่ สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มื้อนี้ก็มาพ้อกับงานแก้ครับผม น้องเพิ่นก็พุ้นล่ะครับ มาจากเกาหลีพุ้นล่ะ มาพักได้ 15 มื้อ ก็ได้คิวมื้อนี้ล่ะครับ ว่างก็พอดี ลูกค้าไปเฮ็ดใบขับขี่ก็สลับมา พอดีลงตัวแล้วครับ ไม่มีเรื่องบังเอิญครับผม มันถึงแล้วที่เรามาเจอกันพุ้นแล้ว กะทาครีมยาชาไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงครับผม กะเอาน้ำแอลกอฮอล์นะครับ เช็ดออกมันจั่งร่อนเร็ว ถ้าผู้ใดทาครีมยาชากันเลย ส่วนสีดำก็ดำไดนามิกขวด 8 ออนซ์ 100% ครับผม ก็วาดครับผม เหมือนเดิมครับผม เพราะว่างานต้นฉบับมันเป็นงานขาวดำ เห็นบ่ครับ อยู่ในแบบ กะตาก็ขาดหายครับผม จริงๆ ตามันเป็นดำ 100% เด้ครับ ช่างเก่าเพิ่นก็เฮ็ดดำ มีอันใสๆ อันมองกล้องมันก็เป็นตาแป๋วแหววเกินไปเนาะครับ คาบุกิสิมาตาหวานแหววจั่งใด มันบ่แม่นเด้ครับ มันต้องโหดดุดันต่อไป คำว่าคาบุกินี่ โห ก็เทคนิคก็เหมือนเดิมครับผม วาดเรียบร้อยแล้วก็เข็มเบอร์ 7 ครับผม เข็มอีลิทมื้อนี้ ก็อาจจะเป็นการใช้เครื่องอีลิทเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าเครื่อง WJX เข้ามาแล้วครับมื้อเนี่ย เพราะว่าชาร์จแบตอยู่ ว่าสิสักเบรกหลังพุ้นล่ะครับ อันนี้เป็นเครื่องอีลิทเครื่องเก่าครับผม ก็ใช้ดีครับผม เครื่องนี้ก็อยากแนะนำอยู่ ผู้ใดอยากใช้อยากซื้อก็ได้ เบามือดีครับผม สังเกตโลด แต่ก็หาซื้อยากแล้ว ผมก็งงอยู่ ของดีๆ เป็นหยังคือเลิกผลิต ผมก็งงคือกันไป บ่มีเห็นขายเด้อครับ รุ่นนี้ก็ได้ ก็เหมือนเดิมครับผม ตึงหนังให้ได้ครับ บ่มีหยังเลย ตึงหนังให้มันได้แล้วก็บ่ต้องกดครับผม เพราะว่าผิวหนังของเรานี่บางบางครับผม สังเกตเบิ่งดีๆ อย่าไปกดเด้อครับผม เพราะว่าหนังกำพร้านี่หนาแค่ 0.5 มิลครับผม สำหรับผู้ใดกำลังหัดสักเด้อ หัดเริ่มสักครับผม ฟังดีๆ เด้อ เพราะว่าเฮานี่ต้องเอาสีไปวางไว้อยู่ชั้นผิวหนัง หนังแท้ครับผม ซึ่งมันเลยหนังกำพร้าลงไปแค่ 0.5 มิลเอง ฉะนั้น ดังนั้นครับผม ฉะนั้นบ่ต้องกดเด้อครับผม เพราะลูกค้าเพิ่นสิเจ็บครับผม เห็นบ่ ตึงหนังให้มันได้ วนถี่ๆ ครับผม วนถี่ๆ วนเร็วๆ เด้อ อย่าไปวนกว้างหลาย เลือดมันสิแตกวึ่นขึ้นมา อันผู้ใดบุว่ามาคอมเมนต์ผมว่า เอ้า ทำไมวนไม่วนถี่จังอะ มือใหม่หรือเปล่า ว่าซั่น <laughs> เอาสีลงผิวหนังครับผม บ่แม่นทาสีกำแพงวัดครับผม มันสิฟ้าวหยังกระดักกระด้อเถอะครับผม ทำให้มันเนียนๆ ครับผม ไปเบิ่งเด้อ อยู่ในยูทูบ อันผู้ใหญ่ๆ ดังๆ เพิ่นสักกัน เพิ่นบ่ได้ไปวนไกลพอปานใดเด้ครับผม อันเพิ่นฝนเอาความเนียนเพิ่น ถ้าจะอัดสีให้แน่นก็เบิ่งครับ มันมีสเต็ปไผมัน 1 บวก 9 ก็เป็น 10 ครับผม 8 บวก 2 ก็เป็น 10 7 บวก 3 ก็เป็น 10 ครับผม 6 บวก 4 ก็เป็น 10 5 บวก 5 ก็เป็น 10 เป้าหมายคือความสวยงามครับผม เทคนิคแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ จักสิว่าจั่งใด โอ้ย ก็อย่าสิให้ข้อยเป็นคือเจ้าหลาย โอ้ย ขอโทษหลายๆ ครับผม จักสิว่าจั่งใด เบิด จักสิร้องเพลงหยังต่อไปก็ตึงหนังให้มันได้ครับผม กะสีน้ำเงิน สีฟ้าครับผม สีแดง ส่วนตาผมสิเอาสีแดงครับ สีเหลืองเด้อ เฮ็ดให้มันสีโทนร้อนกับโทนเย็นตัดกันครับผม โทนร้อนกับหน่วยตานั่นละ ส่วนหน้าคาบุกิสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยเป็นสีโทนเย็นครับผม ให้มันตัดกัน เพราะว่าเสน่ห์ของศิลปะคือการไม่เท่ากันครับ ไอ้ครูหนึ่งเพิ่นเคยสอนไว้ ผมไปเบิ่งเด้อ ผมไปลอยเบิ่งเอาวิชาเพิ่นอยู่ในยูทูบพู้นละ ครูหนึ่งนี่ของจริงครับผม ไอ้ทฤษฎีนี่ปึกเลยทั่วไป ผมเคยเบิ่งเพิ่นอยู่ เพิ่นออกมาจากอันไสล่ะ บ่ ก็จักไปไทยทางใดล่ะซุมื้อนี่ครับ ก็ไปสูบวิชาลอยมานำเพิ่นนั่นล่ะ ก็สัก 5 ชั่วโมงครับมื้อเนี่ย น้องเพิ่นก็ว่าสิเอามันแล้วอยู่ครับ มันหักสิกลับเกาหลีวันที่ 4 เนี่ย ก็เวียกก็หลายบัดนี้ จักน้องจักอ้ายสิมา โอ้ย สิได้สักกันอีกบ่ ก็สิเบิดแท็กพู้นล่ะครับ 2-3 ปีพู้นล่ะจั่งมาพ้อกันใหม่ ก็ว่าสิเอามันแล้วครับ มันปัดแสงสงแสบๆ ว่าซั่นว่า <laughs> ยาชาเบิดฤทธิ์ครับผม บ่ได้พักเนาะ 4 ชั่วโมงรวด เว้ย รอเบิ่งซั่นแหล้ว เดี๋ยวมื้ออื่น โอ้ย ชื่อเฟซเพิ่นบ่ สงสัยลูกค้าเปลี่ยนชื่อเฟซบ่ครับ หาบ่พ้อเลย เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันครับ 9 โมงเช้า ถ้าบ่มีลูกค้ามาก็สิพักผ่อนซะบ่ เซ็ดหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผม เบิ่งแหน่ โอ้ย จากงานเงาขาวดำเปลี่ยนมาเป็นงานสีครับผม ได้หมดถ้าสดชื่นครับผม ทางใต้สิเป็นน้ำเด้อ งานเก่ามันสิพ่นน้ำออกมา เดี๋ยวสิเฮ็ดให้มันได้ ส่วนดอกบัวเทิงก็วาดใหม่ครับผม เฮ็ดใหม่เบิดครับผม อันใดบ่งามก็วาดใหม่ผมนะ อันมันขี้ร้ายมันเคืองหูเคืองตาตัวครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้มันงามโลด เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกัน สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ